พี่น้องประชาชนครับ โรงเรียนบดินทร์เดชา4นะครับอยู่ในพื้นที่ของสน.สุวินทวงศ์ นะครับ ได้มี ห้องลับห้องหนึ่ง นะครับห้องลับห้องนี้เนี่ย มีรุ่นพี่นะครับม.4 คนหนึ่ง เป็นคนถือกุญแจลับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชา4เนี่ยอยู่ยังไงถึงปล่อยให้มีการนะครับเอากุญแจห้องลับเนี่ยให้เด็กคนนี้ถือนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยนะครับได้มีพฤติกรรมในการล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะครับหลายรายนะครับในโรงเรียนบดินทร์เดชา4นะ จนกระทั่ง เด็กคนนี้เนี่ย เคยถูกผู้ปกครองเนี่ยกระทืบมาแล้วที่โรงเรียนบดินทร์เดชา4ในการไปกระทำอนาจารต่อ ลูกของ ผู้ปกครองที่เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชา4แต่เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยที่มีการเกิดขึ้นนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะครับ ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุ 12 ปีนะครับซึ่งต้องเรียนพี่น้องประชาชนครับว่า ผมก็ไม่เข้าใจผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชา4กับคุณครูที่ มีการเรียกเด็กนะครับจำนวนมาก ที่ถูก รุ่นพี่คนนี้กระทำอนาจารแล้วก็ เอามาพูดคุยกันต่อหน้าหลายๆคน ผมถามว่า คุณครูและผู้อำนวยการโรงเรียนรู้ไหมครับว่า กฎหมายพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยนะครับการที่จะมีการ เรียกเด็กเหล่านี้เนี่ยมาพูดคุยกันเนี่ย ไม่ใช่เป็นการคุยกันทางสาธารณะ ไม่ใช่เป็นการคุยกันต่อหน้าหลายคนเรามีคลิปนะครับ เรามีคลิปทั้งหมดที่คุณครูไปกระทำที่ผอ.โรงเรียนเรียกมา เจรจาไกล่เกลี่ยเรามีหมดนะครับแต่เราไม่อยากเปิดเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าละเมิดเราไปใช้ในการดำเนินคดีกับผู้อำนวยการโรงเรียนเร็วๆนี้ซึ่ง วันนี้เนี่ยเราได้ประสานทีมงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปแล้วนะครับซึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคงมีคำตอบนะครับเพราะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเคยพูดต่อหน้ากลุ่มเด็กนักเรียนเลวนะครับที่กระทรวงศึกษาธิการว่าหากมีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กเนี่ยก็จะไม่เอาผิดไม่เอาไว้กับบุคคลต่างๆ ผมก็อยากจะดูว่าผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชา4เนี่ย ได้มีการนะครับเรียกผู้ปกครองมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันเนี่ยซึ่งเป็นคดีอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้นะครับการล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุ 12 ปี แล้วก็คุณครูเนี่ยได้มีการเรียกเด็กนักเรียน มากันเนี่ยหลายคนมาพูดต่อหน้าเนี่ย ทำให้เด็กคนนี้ รู้กันทั้งโรงเรียนว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศทำให้เด็กไม่กล้าไปโรงเรียน นะในส่วนผู้กระทำความผิดเนี่ย ก็อ้างว่า เนื่องจากผู้ปกครองของฝ่ายชายเนี่ย ได้ขอร้องไว้ ก็เลยให้ย้ายโรงเรียนนะครับให้ออกแต่ว่าให้ไปย้ายอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งมีการฝากฝังโดยผู้อำนวยการโรงเรียน อันนี้เรามีคลิปอยู่แล้วนะครับที่มีการยืนยันได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นห้องลับห้องนี้ถึงเราถือว่าเป็นห้องเชือดนะครับ มีเด็กถูกกระทำอนาจารมีเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับจำนวนหลายราย โรงเรียนบดินทร์เดชา4เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นะกลับกลายเป็นที่ นะครับ สามารถ เด็กอายุ 12 ขวบซึ่งเรียนอยู่ชั้นม.1 นะครับถูกล่วงละเมิดทางเพศ 10 กว่าครั้ง ในเวลาไม่นานนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ห้องลับที่ว่าเนี่ย ทำไมถึง โรงเรียนปล่อยให้มีการ ให้เด็กคนที่ก่อเหตุผู้ชายคนนี้ นะครับถือกุญแจดอกนี้ได้แล้วก็สามารถ เป็นห้องลับในการเชือด ทางเพศกับเด็กนักเรียน ผมฝากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับพรุ่งนี้ นะครับ 10 นาฬิกาจะมีการสอบปากคำนะครับ แล้วก็คดีนี้เราได้มีการแจ้งความเมื่อวันที่5ไม่ใช่วันที่5เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนตอนแรกก็มีปัญหาแต่ในขณะนี้เนี่ยผมได้ประสานผู้กำกับสน.สุวินทวงศ์นะครับผู้กำกับอลงกรณ์ซึ่งก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับได้ตั้งคณะพนักงานสอบสวนขึ้นมานะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะมีการสอบปากคำนะครับ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาและช่วงบ่ายก็จะมีการสอบปากคำเด็กที่โดนล่วงละเมิดทางเพศโดยสหวิชาชีพนะครับ ในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็จะมีการไปชี้ที่เกิดเหตุที่โรงเรียนบดินทร์เดชา4นะครับผมเองเนี่ยนะครับเสร็จจากคดีศาลแขวงพระนครเหนือตอนเช้าเนี่ยแล้วก็จะเดินทางไปที่สน.สุวินทวงศ์แล้วก็จะไปที่โรงเรียนบดินทร์เดชา4แล้วก็จะ ไปควบคุมนะครับการสอบปากคำนะให้กับครอบครัวเหยื่อผู้เสียหายนะครับในคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับเพราะเราถือว่าการล่วงละเมิดทางเพศเด็กเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงสำหรับโรงเรียนซึ่งเด็กอายุ 12 ปีเนี่ยนะครับถูกห้องลับของโรงเรียนบดินทร์เดชา4เนี่ยนะครับมีการข่มขืนกระทำชำเราถึง10 กว่าครั้งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ถ้าเป็นลูกหลานเราเราก็รับไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย นะเมื่อร้องมาเนี่ยนะครับบาทหนึ่งไม่ต้องเสียนะครับ แล้วก็ไม่มีการ ปราณีปราศัยทั้งสิ้นนะครับเรามีหน้าที่คือ ติดตามจับกุมเอาคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้และสำหรับผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชา4เตรียมตัวนะครับรับโทษทางวินัยด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีให้ทนายความของเราครับดำเนินการตามกฎหมายกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับฐานที่นะครับกระทำความผิด นะในเรื่องของ เรียกผู้ปกครองให้มาเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนรู้อยู่แล้วนะครับว่าเรื่องนี้มันไกล่เกลี่ยกันไม่ได้นะครับอ้างว่าเพื่อเป็นการรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนไว้นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเด็กมันถูกล่วงละเมิดทางเพศก็ต้องว่าไปตามกฎหมายไม่ใช่เรียกมาไกล่เกลี่ยนะแล้วก็ที่สำคัญคือ คุณครูนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีการเรียกเด็กมานะครับคุยต่อสาธารณะกันเนี่ยต่อหลายคนเนี่ย ทำให้ รู้กันทั้งโรงเรียนว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศกันเกิดขึ้น นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า สำหรับเพจ FC ทนายนะสายยานะครับที่บอกว่า ทำไมเราไม่ไปโรงพักทำไมเราไม่แจ้งความเราแจ้งแล้วนะครับ เราแจ้งตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ นะคุณไม่รู้หรอกครับว่า ชมรมกรรมเนี่ยนะครับทำงานนะครับด้วยความละเอียดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เราไปพบผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย โดยจะมีเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมีเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนมีทั้งเด็กที่เป็นเหยื่อเนี่ย ไปเนี่ยเพื่อจะไปชี้ที่เกิดเหตุแล้วเราก็จะไปถามผู้อำนวยการโรงเรียนว่าเหตุใดถึงต้องเรียกผู้ปกครองมาไกล่เกลี่ย นะครับและเรื่องนี้เนี่ยผมจะทำหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับ ศึกษาธิการขอให้มีการตั้งกรรมการสอบผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชา4นะครับฐานปล่อยปละละเลยแล้วก็มอบกุญแจนะครับห้องลับให้เด็กนักเรียนคนนี้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้โรงเรียนกลายเป็นสถานที่ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียนแล้วนะครับแล้วสุดท้าย จะมีอีกกี่คนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเด็กสมัยนี้นะครับ คุณเรียกมาคุยต่อหน้ากันหลายคนอย่างเนี้ย นะครับ เขาไม่อับอายเลยครับ เขาจะกล้าบอกครูเหรอครับว่าหนูถูกข่มขืนค่ะหนูถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะต่อหน้าเพื่อนหลายคน คุณมีสามัญสำนึกของความเป็นคนไหมมีความสามัญสำนึกของความเป็นครูไหม นะครับมีความสำนึกเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนไหม คุณเล่นเอาแต่รักษาปกป้องชื่อเสียงของโรงเรียนบดินทร์เดชา4แต่คุณไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของเหยื่ออาชญากรรมที่เป็นเด็กนักเรียนอายุเพียงแค่12 ปีและเด็กคนอื่นๆที่ถูกกระทำย่ำยีจากผู้ชายคนหนึ่งที่ถือกุญแจห้องลับได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ผมนึกบอกว่า นะครับนี่ขณะนี้นะครับก็ยังมีเข้ามาป่วนได้เหมือนเดิมนะครับไอ้พวกตัวเหี้ยทั้งหลายแหละนะครับ นะ ของกลุ่ม FC ทนายสายยานะครับ นะ ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีปัญหาครับ นะ เดี๋ยวก็จับได้หมดอะรับรองได้ไม่เกินความสามารถพวกผมนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ นะ เดี๋ยวนะครับขออนุญาต นิดหนึ่ง นะครับ คือเราเตรียมไว้หมดแล้วครับไก่พวกนี้นะพวกโจรทั้งหลายแหละ นะ เราบล็อกกันแบบสดๆนะ คือพวก ไอ้พวกโจรพวกเนี้ยมันต้องเจอกันบล็อกแบบสดๆนะ คือผมเรียนให้พี่น้องประชาชนให้ทราบว่าพฤติกรรมของลูกพี่มันเนี่ยนะกับพฤติกรรมของคนพวกนี้ ไม่ต่างอะไรกันหรอกลูกพี่มันก็ปลอมเอกสารอันเป็นเท็จนะถูกศาลออกหมายจับนะเครือข่ายของมันที่เป็นสมาชิก FC มันก็เป็นคนชั่วเท่านั้น นะ แล้วขอมีการขออนุมัติออกหมายจับแน่นอนสัปดาห์นี้นะครับผมยืนยันเลยว่าเราจะมีการขออนุมัติออกหมายจับ FC ทนายสายยาอีกคนหนึ่ง นะครับที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการอาทิตย์นี้นะครับ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ นะถ้าเราปล่อยให้คนพวกนี้เนี่ยใช้อวตารเอ่ยใช้การปลอมเฟซเอ่ยนะ มาทำลายนะครับ นะครับนี่ขนาดผมไลฟ์สดเนี่ยนะ ยังมีคนรู้เลยว่าห้องลับนี่คือห้องอะไรนะครับ นะ นี่ผมให้ดูนะครับ นะดังนั้นเนี่ย นะ ผมต้องบอกว่า คนในโรงเรียนเนี่ยรู้กันไปทั่ว นะ คุณครูเนี่ยเรียกเด็กมาสอบเนี่ย ทำไมไม่สอบห้องส่วนตัวสอบกันตัวต่อตัว นะว่าเด็กคนนี้ถูกละเมิดยังไงถูกกระทำอนาจารยังไง นะครับ นะ ถึงบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ถ้าคุณครูเนี่ยมีจิตความเป็นวิญญาณมีจิต ที่เป็นครูจริงๆเนี่ย จะไม่ทำแบบนี้ นะครับ คุณครูจะสอบสวนนะ คุณครูก็ควรจะสอบเด็กส่วนตัวไม่ใช่เรียกมานั่งเป็นแถวๆแล้วก็มาถามเธอโดนอะไรมั่งเธอโดนอะไรมั่งเธอโดนอะไรมั่ง ไม่มีนะครับลูกครูก็ไม่กล้าตอบครับถ้าลูกครูโดนเรื่องล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย ลูกครูก็ไม่กล้าตอบหรอกว่าหนูถูกข่มขืนค่ะหนูถูกเอาค่ะอะไรเงี้ยไม่มีการกล้าตอบหรอกนะ ใครจะตอบผมถามหน่อย นะ ผมต้องบอกว่า พรุ่งนี้เนี่ย ผมจะไปถามเลยว่า ทำแบบนี้ได้ยังไงนะ การที่ให้แม่เด็ก มาเจรจากับพ่อของเด็กหรือครอบครัวของเด็กผู้ชายเนี่ย แล้วก็ให้ มาเรียกเงินเรียกทองแล้วก็ปิดคดีกันไปเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ นะ คุณดาถ้าคุณอยากรู้ห้องลับคืออะไรพรุ่งนี้คุณก็ไปโรงเรียนบดินทร์เดชา4ครับ แล้วคุณเอาลูกคุณไปด้วยแล้วคุณจะได้รู้ว่าถ้าเกิดลูกคุณโดนห้องลับเนี่ยนะ แล้ว ลูกคุณถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วคุณจะคิดยังไงนะครับ การที่คุณเข้ามาคอมเมนต์นะครับ คุณก็ควรมีสามัญสำนึกของความเป็นผู้หญิงบ้างนะครับนะลูกคุณนะครับ นะ อ๋อเด็กไม่ได้อายเลยนะคะอ๋อนะ ก็พวกคุณไม่รู้หรอกว่าอายไม่อายนะ ก็คุณลองโดนแล้วโดนข่มขืนบ้างดิแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะอายไม่อายนะก่อนที่คุณจะคอมเมนต์เนี่ยนะครับ นะ เป็นเด็กในโรงเรียนบ้างนะ ดังนั้นเนี่ยที่คุณบอกว่านะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้นะครับผมยังไงผมก็เอาไปอยู่แล้วนะครับ นะช่วงบ่ายยังไงก็ไปดูนะ มันไม่มีความ ที่ว่าเป็นความลับเลย นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ถ้าบอกไม่ใช่ห้องลับนะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นห้องอะไรนะครับสำหรับ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องตอบคำถามผมไม่ได้นะครับ นะว่าห้องนี้ ที่เด็กมีการล่วงละเมิดทางเพศกันได้ถึง10 กว่าครั้งเนี่ย นะครับ นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้นะครับ นะว่ายังไง นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย เราเจอตำรวจที่ไม่ค่อยอยากรับทำคดีเด็กมันก็ช้ำพออยู่แล้วนะครับ แล้วพอ นะมาเจอผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นแบบนี้ นะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยซึ่งถูก นะครับ นักเรียนเลวเนี่ยมาขับไล่เนี่ย นะแล้วก็มีการดีเบตกันบนเวที ท่านก็พูดเองนะ ท่านจะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กในโรงเรียน และนี่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะครับ ผมก็อยากดูเหมือนกันว่า พรุ่งนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย จะอายไหมถ้าเราเอาตำรวจไปทำที่เกิดเหตุไปชี้ที่เกิดเหตุ นะ ผมถามว่า โรงเรียน นะบดินทร์เดชา4เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แล้วกลายเป็นสถานที่มีการข่มขืนเด็กอายุ12 ปี นะครับ นะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ นะ ปั่นไม่ปั่นไม่เป็นไรหรอกครับ ผู้ต้องหาถูกจับแน่นอนนะ ผมไม่เคยปล่อยเลยผู้ต้องหาคดีข่มขืนเด็กนะครับ ก็ฝากผู้ยังประชาชนนะครับว่า พรุ่งนี้ก็จะมีการไปทำที่เกิดเหตุแผนที่เกิดเหตุนะครับก็ไปชี้จุดที่เกิดเหตุ ต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็เราก็จะต้องร้องขอให้มีการ ดำเนินการทางวินัยกับผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะครับ นะ พี่น้องประชาชนครับ หน่วยงานของรัฐ มีการทำสำรวจโดยปปช.นะครับ ปรากฏว่า 86% ไม่ผ่านเกณฑ์ มี 14% ที่ผ่านเกณฑ์ปปช.ผ่านเกณฑ์เพียงแค่2คะแนน พี่น้องประชาชนครับ ขนาดปปช.เองมีการสำรวจความโปร่งใส นะครับในเรื่องของ ความโปร่งใสในการทุจริตคอร์รัปชัน ปรากฏว่าปปช.ผ่านเกณฑ์แค่2คะแนน ส่วนอีก 86% ไม่ผ่านเกณฑ์ นะครับ นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ผมอยากจะ ฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยว่า นี่ขนาดปปช.ทำผลการสำรวจนะครับ ผ่านเกณฑ์เพียงแค่ 14% ไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องความโปร่งใส 86% นะมีอบต.หนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ต่ำสุดได้เพียง 23 คะแนนจาก 85 คะแนน นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ในประเทศไทย นะครับ นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่า รัฐบาลรู้ไหมครับว่ามีการทุจริตทุกหย่อมหญ้า นะ หน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงาน มีการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ ผมยกตัวอย่างเลยอบต.นะ รับเงินไป ท่านเคยไปตรวจสอบไหมว่าเงินของอบต.เนี่ย นะมีการบริหารจัดการยังไงบ้างในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอ ในแต่ละตำบล นะ เงินอบจ.นะเหมือนกัน ทำไมทุกคนถึงอยากมาเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ทำไมทุกคนถึงอยากจะเป็นนายกอบต.ถึงอยากจะเป็น นายกอบจ.นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคืองบประมาณแผ่นดินครับ นะ สำหรับพี่น้องประชาชนต้องลองคิดดูสิครับว่า ถ้าบ้านเมืองมีแต่การทุจริตคอร์รัปชัน ประเทศจะอยู่ยังไงนะครับ นะประเทศจะอยู่ยังไง